สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
สาธุสวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออรไทยสุกิจ
คุณแม่มาจากไหนคะ
คุณแม่มาจากจังหวัดยโสธรค่ะ
อ๋อแล้วคุณแม่รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ดูทาง YouTube เจ้าค่ะ
อ๋อ มันเด้งขึ้นใช่ไหมแม่
ใช่เด้งขึ้นอยู่ดีๆ เพราะว่าเราก็กำลังค้นหาที่ปฏิบัติ ทางนี้อยู่จะได้มา ส่งทางดวงวิญญาณแก้กรรมอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
พอดีคลิปหลวงพ่อก็ เด้งขึ้นมาให้เห็นก็คือดลใจเลยว่าต้องใช่ที่นี่แน่นอน
แล้วหลังจากที่เห็นคลิปแล้วนานไหมคะถึงได้มาที่นี่
ประมาณเดือนกว่าค่ะ เพราะว่าจำเป็นต้องหา ปัจจัยใช้หนี้สินก่อน หาปัจจัยมา แต่พอดีมาป่วยก่อนก็เลยมาเลยยังไม่ได้ วางแผนจะเก็บเงินเก็บอะไรมาโดยที่ไม่มีปัจจัยมา
คือตอนแรกที่จะมาที่นี่ก็คือตั้งใจที่จะมาแก้กรรมให้ดวงวิญญาณใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เจ้าค่ะ มาเพื่อจะแก้กรรมให้ดวงวิญญาณทำแท้งสองแล้วก็กุมารแฟนเคยเอามาเลี้ยง และได้อยู่กับเราแล้วเขายังอยู่อย่างเงี้ยสื่อมาแล้วก็ดวงวิญญาณกุมารยังอยู่ด้วยก็เลยเป็นทั้ง ที่ทำแท้งแล้วก็ดวงวิญญาณ กุมารสองดวงก็เป็นสี่
อ๋อแล้วคุณแม่อยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
ค่ะ อยู่มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ เดือนเมษาของปีที่แล้ว 2566
ตอนที่มาครั้งนี้ตอนที่มาครั้งที่นี่แรกๆอ่ะคุณแม่ยังเป็นฆราวาสอยู่หรือว่าบวชชีปลงผมมาแล้ว
เป็นฆราวาสอยู่ค่ะ
อ๋อมาปลงผมที่นี่เหรอคะ
มาปลงผมที่นี่ค่ะ
มีเหตุจูงใจอะไรถึงได้ตัดสินใจปลงผมคะ
อ๋อ คือปรารถนาคืออยากบวชให้กับดวงวิญญาณและ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ พ่อกับแม่ด้วยค่ะ คือตั้งใจก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราไม่มีปัจจัยจะสร้างบุญกุศลให้พ่อกับแม่เลย อยากเอาบุญบวชทดแทนบุญคุณพระคุณท่าน และก็เจ้ากรรมนายเวรเจ้าค่ะ
แล้วพอมาที่นี่ นอกจากแก้กรรมแล้วธรรมะของที่นี่คุณแม่คิดว่าเป็นยังไงคะธรรมะของหลวงพ่อ
ธรรมะของหลวงพ่อคือดีมากค่ะ คือไม่เคยไปปฏิบัติหรือว่าไปแก้กรรมที่ไหนเลย และธรรมะหลวงพ่อจากเราที่ทุกข์ มีความทุกข์เป็นคนที่แบบว่าต้องรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆด้วยตัวเอง เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกๆค่ะ แล้วก็ ชีวิต ของตัวเองต้องแก้ไขด้วยตัวเองและปัญหาทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเองแล้วก็ได้รับธรรมะจากหลวงพ่อก็ได้ปฏิบัติจากคนคิดมากจะเป็นคนซึมเศร้าอยู่แล้วชอบอยู่คนเดียวค่ะชอบคิดอยู่คนเดียวตัดสินใจเองคนเดียวก็ดีขึ้นมากค่ะก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสโล่งเบาสบายค่ะก็ถือว่าได้ชีวิตใหม่เลยเจ้าค่ะคุณพ่อหลวงพ่อกิจกิจจสาโลลูกก็กราบขอบพระคุณที่หลวงพ่อเมตตาแล้วก็คุณแม่เศรษฐีวันที่เมตตาเจ้าค่ะให้ชีวิตใหม่เหมือนกับไม่เคยได้ชีวิตใหม่ที่ไหนเหมือนที่นี่เลยเจ้าค่ะเหมือนพ่อกับแม่ท่านหนึ่งเลยเจ้าค่ะพ่อก็เสียแล้วแม่ก็เสียแล้วไม่มีใครเจ้าค่ะ
ที่นี่ที่ อ๋อ แล้วคุณแม่คิดว่าธรรมะของหลวงพ่อนี่เป็นธรรมะแท้ไหมคะ
เป็นแท้เจ้าค่ะสื่อได้มีเหมือนเราได้รับแล้วก็เราได้ปฏิบัติเราได้รู้ได้เห็นจากที่เราไม่เคยปฏิบัติที่ไหนเลยก็คิดดูแล้วกันว่าเราไม่เคยปฏิบัติที่ไหนเราได้ปล่อยวางได้เราได้แบบว่าไม่ต้องกังวลคือมันเบาเบาทุกอย่างค่ะ
ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้เยอะค่ะ
แล้วเกี่ยวกับกระแสมีคนพูดบอกว่าสถานปฏิบัติธรรมของเราเป็นสอนธรรมแบบลวงโลกอะไรอย่างนี้คุณแม่คิดว่ามีความเห็นยังไงคะ
อ๋อที่กระแสนะเจ้าค่ะเป็นแบบนี้ก็อยากให้ท่านที่ได้ดูคลิปหรือว่าได้ฟังส่วนมากก็ขอให้ได้มาเข้ามาศึกษาเองนะเจ้าค่ะจะติดตามการที่เราที่ไม่รู้แล้วเราก็ไปคุยในการที่มันไม่ใช่ความจริงเลยขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังจากกระแสก็ขอให้ได้มีสติได้ละเข้ามาสัมผัสเองได้เลยเจ้าค่ะที่นี่มีอาหารพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามาหลวงพ่อเมตตาให้อาหารให้ที่อยู่ที่อาศัยฟรีเจ้าค่ะแล้วก็คอยช่วยเหลือทางที่เราคิดผิดเดินผิดหลวงพ่อคอยเทศนาทุกเช้าให้ธรรมะทุกเช้าและทุกท่านก็จะพบสิ่งเป็นจริงนั้นได้เจ้าค่ะ
แล้วตัวคุณแม่เองนี่สังเกตเห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมคะ
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะจากการคนที่ไม่เคยพูดคุยอะไร เลยก็ได้คุยได้มีสติขึ้นมาจะทำอะไรก็ได้มีสติ แล้วก็คุยกับเพื่อนฝูงมีรอยยิ้ม แต่ก่อนไม่ยิ้มไม่เป็น เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้วค่ะ สาธุ
สาธุ แล้วคุณแม่คิดว่าจะอยู่กับเรานะไปอีกนานเท่าไหร่คะ
ก็ขออยากมีบุญก็อยากอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ หลวงพ่อเมตตาให้อยู่ที่อยู่ที่อาศัยที่เราได้ศึกษาธรรมะ หลวงพ่อเมตตากับแม่ชีมากเจ้าค่ะ ที่ได้อยู่ที่นี่ก็คือหลวงพ่อกับคุณแม่เศรษฐีวานเมตตาให้ที่อยู่ที่อาศัยคอยช่วยงาน ได้บำเพ็ญเพียรได้ศึกษาในพระธรรมเจ้าค่ะ ขอกราบ ขอบพระคุณหลวงพ่อกิจจิตจสาโลณที่นี้ด้วยเจ้าค่ะ ที่เมตตาชี ได้เกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ค่ะ แม้นว่าใครจะพูดยังไงก็ช่างก็ขออยากให้ท่านที่ได้รับคำสื่อมาก็อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองก่อนเจ้าค่ะ ก่อนจะสื่อในทางที่ผิดผิดกันเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุค่ะ ขอบคุณให้คุณแม่เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สาธ
สาธุคุ่ะ